ผู้ลางคนก็ว่าอยู่บ้านนอกบ้านชนบทมันดีสงบเงียบ ผู้ลางคนว่าอยู่ในเมืองมันดีสะดวกสบาย อ้าวแล้วจะสิเลือกทางเอาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านแบบ หลายปีแล้วล่ะครับนี่เป็นร้อยปีว่ายัก บ้านรุ่นเก่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เพิ่นก็ องค์การบริหารส่วนตำบลที่หยังมันก็มาเฮ็ดถนนคอนกรีตให้แหละครับ เป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลจากจังหวัดนะครับจากกรุงเทพประมาณหกร้อยกิโลเมตรไปแล้วครับ นั้นเขาเจ้ามีอาชีพเกษตรกรรมเฮ็ดนาเลี้ยงสัตว์ เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดเบิดกูอย่างอยู่ชนบท เป็นหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี มีอยู่สองพันกว่าหมู่บ้านครับ มีอยู่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอำเภอครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ลองลองมาเที่ยวมีวัฒนธรรมน่าเที่ยวอยู่ครับนี่หมู่บ้านนี่ก็เกิดประมาณสองร้อยกว่าปีแล้วครับ ออกไปเบิ่งทั้งนาอยู่เบิ่งทั้งทงไฮ่ทงนา หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี มีบ้านรุ่นใหม่รุ่นเก่า ต่างกันอยู่สามสิบปีสี่สิบปีนะครับ คือจังสีบ้านแอมไม้แอมไม้เครื่องปูนก็ยังอยู่ครับ บ้านเก่า แต่ว่าถึงขั้นโบราณ บ่ถึงขั้นโบราณ เออทายถ้ำหมู่บ้านไปให้เบิ่ง กดเบิ่งให้เด้อ หมู่บ้านชนบทจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ก็ร้านค้าประจำหมู่บ้านครับ ประจำชุมชน หมู่บ้านห่างไกลจากจังหวัดอุบลนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นบ้านรุ่นใหม่แหละครับนี่ เป็นบ้านรุ่นใหม่ต้นนี้ก็รุ่นเก่ารุ่นกันอยู่ สามสิบปีสี่สิบปีหมดแล้วครับ สามสิบปีสี่สิบปี นี่คือบ้านรุ่นใหม่มาท่องเที่ยวเมืองครับ ติดการท่องเที่ยวของจังหวัดกระจักว่าอยู่หมู่บ้านไหนบ้านไหนหรอกครับ เป็นบ้านเก่าแก่โบราณ นี่ก็บ้านรุ่นใหม่นี่ก็รุ่นเก่า ถนนคอนกรีตครับ ไปถึงกัน จดถนนสี่เลนห่างจากถนนสี่เลนอยู่สี่กิโลเมตรครับ ทางสายอุบลตการเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับ ที่เป็นหมู่บ้าน ของตำบลหนึ่งนะครับ ตำบลขามเปียครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งของตำบลขามเปียครับ อาชีพพระเจ้าเฮ็ดเกษตรกรรมเฮ็ดนาเนี่ยครับ เจอธงหน้าเขาแล้วครับ มีหน้าเขา มีหน้าเขา
ไปถามคนไทยไทยพี่โอป่ะ
ครับผม มีหน้าเขา ครับอยู่หมู่นี่คือหมู่บ้าน มีหน้าเขา มีต้นตาลโอ้ยถนนโค้งงามคักเนาะ นี่บ้านน้ำคำ ชื่อว่าบ้านน้ำคำหมู่ที่สองครับมาเที่ยวได้ครับ มันยังมีเปิงบ้านโบราณอยู่ครับประเพณีต่างๆยังอยู่ครับ เขาเจ้าก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยามงานประเพณีก็ม่วนกันคือกันนะครับ ลองลองมาเที่ยวเบิ่งครับของตำบลขามเปีย เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาตำบลขามเปียครับสายอุบลตการ ก็ถามหาหมู่บ้าน หมู่สองบ้านน้ำค่ำอยู่ไสครับ รัฐบาลเพิ่นก็ว่าพัฒนาแล้วหรอครับ จักสิซ้ำไหนล่ะครับ เรื่องถนนหนทางกับว่าใส่อยู่หรอกครับ ครับมีหน้าเขามีธงกว้างเบื้องว่างอยู่เลยครับ ธงหน้าเขากำลังเขียว จุดแรกที่เขาไปหมู่บ้านนี่แหละครับ มีรถเครื่องแล่นลงมาอยู่ครับเที่ยวไปเที่ยวมา หมู่บ้าน หมู่ที่สอง บ้านน้ำคำ ครับ ผู้ใดเห็นว่ามันดีจังไดน่ามาเที่ยว ก็มาเที่ยวแต่ว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณครับสวัสดี